ก็สวัสดีครับทุกท่าน ก็ได้เจอกันอีกแล้วนะครับ ห่างไปนานนี้แล้ว ก็สัญญาแล้วก็ไม่เป็นสัญญาอีกนะผมก็ทิ้งห่างหายไปนานอีกแล้ว ก็ตอนนี้ผมอยู่ อุดรอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แต่เที่ยวเนี้ยกลับมาบ้านอ่ะ โดยการขี่เจ้านี่มาครับ นี่มอเตอร์ไซค์มา ก็ใครที่รอเจ้ารีวิวเจ้าคันนี้อยู่นะ ก็เดี๋ยวจบจากคลิปนี้แหละ เดี๋ยวจะ มารีวิวให้ดูอีกที แต่ตอนนี้นะผมจะมา อัปเดตแล้วกันนะ ต้นไม้ต้นสักที่ผมปลูกไว้ประมาณ 5 ต้นว่าเป็นยังไงเติบโตเป็นยังไงบ้าง ปลูกไว้ได้ประมาณได้สัก 2 เดือนกว่าๆได้ละ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ก็เดี๋ยวผมเที่ยวนี้ผมซื้อมาปลูกเพิ่มอีก 3 ต้นด้วย แล้วเดี๋ยวจะไปดูครับว่าเอาลงตรงไหนได้บ้าง รอติดตามดูนะครับ ต้นสักที่ผมซื้อเพิ่มไป อีก 3 ต้นที่ว่าจะเอาลงปลูกในวันนี้ แต่ก่อนที่จะไปลงปลูกต้นใหม่เราไปดูต้นเก่าครับว่าเป็นยังไงกัน ก็บรรยากาศจะเปียกๆแฉะๆหน่อยเนาะ เพราะว่าฝนตกเมื่อตอนเช้านะครับผมกระหน่ำตกเลย แล้วนี่ครับผม บ่อปลาของพ่อตานะครับ เต็มบ่อแล้วครับน้ำ นี่ครับยังเจิ่งนองอยู่เลย เดี๋ยวเราจะมาดูต้นแรกกันก่อนนะครับ นี่ต้นนี้ที่ปลูกโดดๆเดี่ยวๆไว้เลย ก็ถือว่าโตในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ ผมคาดหวังไว้ว่าจะโตสูงกว่านี้นะแต่ก็ ถือว่าเล็กหน่อย เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันครับครับที่ว่าจะปลูกไว้ใกล้ๆกัน3ต้นเนาะ นี่ครับ โอ้ยังเละเลย ต้นนี้ก็ถือว่าเล็กครับ แต่มันปัญหาคือมันมีต้นแทรกต้นแซมขึ้นมาตรงนี้ ก็เดี๋ยวต้องกำจัดทิ้งให้เหลือแค่ต้นเดียว เพื่อที่ว่ามันจะได้หล่อเลี้ยงขึ้นไปต้นเดียวโดดๆนะครับผม นี่เหมือนอย่างต้นเนี้ย ที่ ไม่มี ต้นขึ้นแซมมันก็จะโตเร็วครับนี่ วนขึ้นเลยกำลังไปได้สวย แล้วก็ต้นนี้นี่ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งที่ต้อง กำจัดต้นที่ขึ้นแทรกขึ้นมานะครับ ใบมันเยอะหน่อยเนี่ยครับ โอ้ย นี่ต้นนี้นะที่จะต้องตัดทิ้ง เหลือแค่ต้นนี้ต้นเดียวพอ เราไปเหลือ4ต้นแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูต้นสุดท้ายกันเราเข้ามาใน ริมบ่อนะครับผม ต้นสุดท้ายนี้ปลูกไว้ ริมบ่อพ่อตานะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ โอ้ ต้นนี้ถือว่า โตแล้วผมแฮปปี้มากๆลำต้นใหญ่ ใบโต เนี่ยครับ ถ้าถามว่าต้นที่ผมปลูกตอนแรกเป็นไงเผื่อใครไม่ดูตอนคลิปแรกนะครับผมก็เท่ากับต้นที่ผมให้ดูก่อนนั่นเนี่ยครับผมต้นกล้า3ต้นนะครับที่ผมจะมาลงปลูกเพิ่ม โอเคครับต้นนี้ถือว่าแฮปปี้สุดๆอ๋อแล้วก็แถมครับนึกขึ้นได้ว่าผมปลูกต้นมะขามด้วย นี่ครับผม แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะเหมือนแค่ใบมันแตกออกเฉยๆแต่ต้นมันยังไม่โตเลยอ่ะยังเท่าเดิมเหมือนตอนที่ผมซื้อมาเลย นี่แหละครับคือทั้งหมดนะครับผมที่ต้นสักที่ผมปลูกไป5ต้นว่าเติบโตไปประมาณนี้ถ้าถามผมนะว่า พอใจกับการเติบโตของมันไหมก็พอใจในระดับหนึ่ง ถ้าถามว่าพอใจมากๆคือต้นที่อยู่ริมน้ำเท่านั้นส่วนไอ้3ต้น4ต้นที่เหลือนี่ก็พอใจในระดับหนึ่ง ก็ส่วนใครมีข้อมูลหรือมีข้อแนะนำอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมจะได้เอามาดูปรับปรุงอีกทีเพราะเอาจริงๆแล้วผม ไม่ได้มาดูแลก็คือปลูกทิ้งไว้เฉย ก็ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรด้วยก็ปล่อยทิ้งไว้ก็ให้โตเพราะว่าผมหวังอยู่แล้วไม่ได้ปลูกจะตัดภายใน5ปีหรือ10ปีนู่นครับประมาณ20ปีขึ้นไปถึงค่อยตัดแน่ๆ ก็ตามนั้น ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมก็คลิปนี้ก็จะถือเป็นคลิปสั้นๆหน่อยแล้วกันเนาะ ก็รอติดตามดูแล้วกันครับผมว่าจะอัปเดตยังไงต่อไปแล้วเดี๋ยวจบจากคลิปนี้ผมจะไป ปลูกอีก3ต้นที่เหลือ ก็คงน่าจะไปปลูกริมๆบ่อเหมือนกันแหละครับผมและเดี๋ยวอีกประมาณสัก ครั้งหน้าจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงว่าเป็นยังไง ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ